ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ
ครับสวัสดีครับผมชื่อพิรพัฒน์ศักดิ์สอนชัยนะครับ
สิ่งที่เธอ
ชื่อเล่นชื่ออูครับ
ให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร
ก็มาช่วยงานในเรื่องของสารคดีนะครับแล้วก็ MV นะครับ
โลกใบใหญ่ ไป เดิ น กลับไม่เคยต้องเหงาใจ
มาเป็นนักแสดงแล้วก็ตัวประกอบของกลุ่มครับ
แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นรัก
เป็นคนที่ขี้เล่นนะครับแล้วก็
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
รักการแสดงออกนะครับเป็นคนอารมณ์ดีครับแล้วก็รักการท่องเที่ยวครับ
ฉัน ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ก็เคยมีครับสมัยตอนประถมครับ
และสุดท้ายก็เจอ
ก็เคยแอบรักนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในห้อง
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
สมัยตอนอยู่ตอนประถมตอนอนุบาลนะครับเป็นคนที่สวยแล้วก็น่ารัก
หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่มีครับตอนนี้โสดครับ
หากว่าเธอนั้นคือความรัก
ก็ได้รับไว้วางใจนะครับจากหัวหน้าหรือว่าจากบอสพี่หนุ่มนะครับให้มา
ก็เป็นรัก ที่ดีจนไม่มี
ช่วยงานกลุ่มนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆครับ
คำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย
น่าจะทำได้ดีตามที่คิดไว้นะครับ
ชีวิตนั้นได้ เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
คืออาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า ก็จะทำให้
เธอเป็นรัก
ดีจากที่เราคิดไว้ครับ
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
เป็นคนที่ขี้อารมณ์หงุดหงิดใจร้อนนะครับแล้วก็ขี้โมโหครับ
ตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
คือเขาเป็นคนที่อยากทำให้ผลงานทุกอย่างเนี่ยออกมา
และสุดท้ายก็เจอ
ตามที่เขาคิดไว้นะครับแต่ว่าเราอยากจะตั้งใจทำที่เขา
ว่าเธอคือทุกอย่างที่
อยากที่ให้ภาพออกมาทุกอย่างออกมาดีตามที่เขาคิดไว้ครับ
หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ก็บางครั้งอาจจะทำอะไรที่มันเป็นไปบ้างนะครับแต่ว่าจะบอกว่าพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วครับผม
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ